สวัสดีค่ะ จ๋อมแจ๋มนะคะ ช่องหมูอ้วนหน้ากลมค่ะ ช่องนี้นะคะจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับซีรีส์จีนเกาหลีนะคะ แล้วก็นิยายแปลจีนนะคะ ซึ่งส่วนตัวนะคะเป็นคนที่ชอบนิอ่านนิยายแปลจีนมากเลยค่ะ ก็จะเอามารีวิวให้ดูนะคะ ส่วนซีรีส์เราก็จะเป็นเกี่ยวกับเพลงหรือว่าในส่วนของคัตต่างๆนะคะ เราจะเอาให้ดูกันนะคะ ในส่วนตัวของจ๋อมแจ๋มเองนะคะ จะเรียกว่าบ้าก็ต้องบ้าว่าบ้าแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าชอบมากๆเลย จนกระทั่งแบบว่าเคยมีในช่วงที่ปรมาจารย์ลัทธิมารอ่า on air นะคะ เป็นคนที่ดูติดมากเลย แล้วก็มี meeting นะคะที่หวังอี้ป๋อแล้วก็เสี่ยวจ้านมานะคะ เราก็ไปเฝ้ากันที่สนามบินเลยค่ะ โดยโดยการที่เราอดหลับอดนอนสองวันสองคืนเต็มๆเลย ไปกับพวกพี่ๆในกลุ่มกันนะคะ ก็เลยสร้างช่องนี้นะคะ เพื่อเป็นชุมชนความบันเทิงนะคะแลกเปลี่ยนในเรื่องของซีรีส์และนิยายต่างๆนะคะ หากเพื่อนๆนะคะสนใจในนิยายแปลจีนในเรื่องไหนอยากให้จ๋อมแจ๋มรีวิวนะคะ ก็ส่งเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจ๋อมแจ๋มจะหาข้อมูล แล้วก็มารีวิวให้ฟังกันนะคะ การรีวิวคลิปนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ อาจจะติดขัดหรือว่ายังไม่คล่องเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจ๋อมแจ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปค่ะ บ๊ายบาย